ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมเองนะครับ Boyfriend นะครับ ในช่อง Rewji Oh My God นะครับ ก็มาพบกับช่วง เอ่อ อะไรนะ Play with Boyfriend EP สองนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนะครับ เอ่อ อะไรนะ อะไรนะเอ่อ parkour run นะครับ parkour run ซึ่งทำไมตัวผมถึงกลายเป็นขาวดำเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมหนาวนะครับ ผมก็เลยใส่เสื้อกันหนาวนานนะคน ใส่มาเต็มสูทเลยแล้วก็ใส่รองเท้ามาด้วยนะครับ โอเค นี่ อันนี้คือของกล่องกล่องของขวัญอะไรเนี่ย ผมได้มาห้าสิบบาทแล้วทุกคน โอเค ก็ อ๋อ มันเป็น map กระโดดนะทุกคน โอ้ Boyfriend เล่นครั้งแรกนะครับ ผมเล่นครั้งแรกนะเนี่ยทุกคน โอ้ย เกือบตกไปแล้ว อุ้ย อุ้ย ยากใช้ได้ แต่ก็ ไม่สะทกสะท้าน Boyfriend คนนี้นะครับ ไม่สะทกสะท้านผมหรอกทุกคน อ้าว อ้าว ผมกลับมาเป็นปกติแล้ว อ๋อ มันมีการเปลี่ยน map ด้วย อีกสี่นาทีจะเปลี่ยน map โอ้ ด่านนี้เป็นด่านสีม่วงครับ มันมีพื้นสไลด์ลื่นด้วยนะครับ พื้นสไลด์นะครับ อ่ะ โอ้ มีเบคอนตัวหนึ่งนะครับ ตกไปแล้วนะครับ ตกไตนะครับ คุณริวนะครับ ไปตรวจโควิดมานะครับ เป็นโควิดจนได้นะครับ ล้อเล่นล้อเล่นนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคน อันนี้เรื่องแต่งนะครับ โอเค คุณริวนอนป่วยอยู่ที่บ้านนะครับ โอเค ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ โอเค แค่ป่วยแบบป่วยธรรมดาเฉยๆนะครับ โอเค อ่ะ ก็เล่นมันเพลินได้นะทุกคน แก้เครียดนะครับ แต่ถ้าตกบ่อยนะครับ อาจจะแบบเครียดกว่าเดิมได้นะครับ โอ้ อันนี้เป็นพื้นแบบย้อนกลับนะทุกคน แต่ก็มันจะทำให้เราตกได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ตอนนี้นะครับ ผมก็เป็นที่หนึ่งนะทุกคน ไม่ใช่ที่หนึ่งหรอก แต่เกือบจะที่หนึ่งนะฮะ โอ้ ผมมาครึ่งทางนะฮะทุกคน โอ้ แล้วมันก็เปลี่ยนสีครับ เป็นด่านสีเหลืองนะ สีเหลืองผมชอบมากนะครับ สีเหลืองผมชอบนะครับ แต่ว่าผมชอบสีแดงมากกว่านะครับ ผมชอบสีแดงมากนะครับ ผมใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วทุกคน เราห้ามตกเด็ดขาด ถ้า ถ้าตกอาจจะกลับที่จุดเดิมได้ อาจจะกล้าตกลงได้นะครับ โอ้ แต่มัน save ให้ เย้ เกมดีนะครับ เกมดี แต่ถ้ามันไม่ save ให้เนี่ย ผมจะ อืม ออกเกมเลยนะทุกคน โอเคครับ ออกเกมแล้ว เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอเค มานะครับทุกคน เราจะไม่ตกเด็ดขาดนะครับถ้าเราตกครับ เราต้องย้อนกลับไปใหม่นะ ห้ามตกเด็ดขาด ครับโอเค อุ้ยเกือบตกไปแล้วฮะทุกคนเมื่อกี้มองไม่เห็น ฮึบอ่ะ ใกล้จะถึงเส้นชัยจนได้แล้วทุกคน ใกล้แล้วอยู่แค่ข้างหน้าเองทุกคนถ้าเราตกไปเนี่ย เส้นชัยเนี่ยมันเราจะย้อนกลับไปด่านสีเหลืองนั่นดีแล้วเราก็มาถึงแล้วเย่ เย่ผมผ่านครับทุกคนแล้วเราก็มากองกันตรงนี้ ซึ่งเราจะทำทำไปทำไม อะ ทำไปทำไมเนี่ยแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ อ๋อ มันมีการเล่น speed ด้วยฮะทุกคน อ๋อ ตอนนี้ผมมีเงินหนึ่งร้อยแปดสิบนะทุกคน ถ้าเรา win เนี่ยเราก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะเป็นค่ารางวัลชนะเลิศนะครับทุกคนโอเค อืมเพื่อนมาเร็วๆสี่หนึ่งนาทีแล้วนะ โว้ห้าสิบเก้าวินะคะทุกคนห้าสิบเก้าวิแล้ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วๆมันหมดจะหมดเวลาแล้วเนี่ยมันจะหมดเวลาเต็มทีแล้ว นายเร็วๆคุณผู้หญิงเร็วๆมันจะหมดแล้วเย้ได้โอเคครับไปด่านที่สองด่านสีน้ำเงินนะครับ โอ้เกมนี้สนุกใช้ได้สนุกใช้ได้ครับไม่ยากเกินไปนะทุกคน พอดีพอดีกลางๆนะแต่ว่า ด่านต่อๆไปเนี่ยอาจจะยากขึ้นนะทุกคนเออ โอ้เฮือผมตายนะครับตายจนได้นะครับไม่น่าพูดว่า ง่ายเลย <laughs> โอเคครับตอนนี้นะครับเราจะไม่พูดว่ามันง่ายนะครับ อู้ยากจังเลยอ่ะมันยากจังเลย โอ้ที่พูดยากไม่ตายที่พูดไม่ยากตายแต่ตรงนี้ผมเกลียดตรงนี้มากที่สุดคือตรงเลเซอร์นะครับ มันขวางทางเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามัน อยู่ตรงไหนแล้วเราก็จะโดนมัน ตายครับ โอ้ผมเกลียดตรงนั้นที่สุดเลยผมไม่อยากไปตรงนั้นเลยอะ ซึ่งเราต้องแบบ <coughs> เราต้องปรับมุมกล้องครับเพื่อตายนะครับ เออคือมันยากมากทุกคนจานนี้มันยากแล้วโอเค อันนี้มันยากแล้วทุกคน ไม่ง่ายแล้ว โอ้แต่ผมก็ ยังไม่หัวร้อนนะเพราะว่า Boyfriend ไม่เคยหัวร้อนให้ ตัวอะไรนะครับ ตอนนี้มันยากมากคนโอ้ได้แล้วผ่านแล้ว เย่โอ้พวกเขาไปครึ่งทางกันแล้วแล้วเบคอนคนนั้นเขาไปถึงเส้นชัยแล้วเหรอ โอ้โหเบคอนคนนั้นเขาเทพมากเลยครับผม ชอบในตัวเขามากนะครับ อืมผมปลื้มปลื้มปริ่มในตัวเขามากครับเขาไปถึงเส้นชัยได้เร็วมากๆครับ โอ้โหตกตาย โอ้ดีนะมัน save ให้นะทุกคนถ้ามันไม่ save ให้ผมตบนะเออตาย <coughs> ขอโทษครับ ดีนะยังไม่มาไม่ไกลมาก <coughs> ตรงนี้ป่วยแทนก็คือผมแล้วแหละนะครับ โอเคตรงนี้มันหมุนนะครับ ผมลืมมองนะครับ ผมก็เลยตกตายไปเลยนะครับ แต่ดีนะมัน save ให้นะเกมดีนะครับ เกมดี พอแล้วเราก็มาตรงนี้ อืมโอเค อ่ะเฮ้อ <coughs> แล้วเราก็ต้องมากลับแต่ตรงนี้นะครับ แต่ดีนะยังไม่เอ่อ ไปไกลมากนะครับ ฮึบอ่ะมานะครับ หกนาทีเองนะครับ ทุกคนมาคูณสองนาที ตอนนี้มันเหลือแค่ นะอะไรนะเหลือแค่สองนาทีแล้วนะ มันคูณสอง speed นาทีนะ ไม่ ผมต้องชนะให้ได้ แล้วเราก็ต้องตกมาตรงนั้น ขาหักได้ไม่ใช่ เหลือหนึ่งนาทีห้าสิบสองห้าสิบเอ็ดห้าสิบแล้วทุกคนผมต้องรีบแล้ว ผมยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ทำยังไงดี ไม่เกือบตกไปแล้ว ไม่นะทุกคน ตรงนี้มันเป็นเลเซอร์ลัก หนึ่งนาทีแล้วจะจะห้าจะ เข้าหลักสิบแล้วทุกคนเข้าหลักสิบแล้วสีแดงเออแล้วผมว่าตายทำทำไมอ่ะ ไม่ทุกคนใกล้จะหมดเวลามาไม่ทันเออไปนะครับด่านต่อไปนะครับเสียดายไม่ทันนะครับแต่ไม่เป็นไรมีด่านต่อไปนะครับอย่าเพิ่งซิ่งหวันโอ้โหด่านนี้เป็นด่านสีเทานะแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นขาวดำซึ่งมันทำให้เรามองยากมากขึ้นนะครับ โอเคโอ้นี่มันหมุนหมุนอีกแล้วนะครับ ว้าวมันทำให้ผมเวียนหัวนะครับโอ้โหเกือบ มาตรงนี้นะครับไปตรงนั้นไม่ได้นะครับกระโดดไม่ถึง Boyfriend คนนี้กระโดดไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับอุ้ย เราต้องมองข้างหลังมากนะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับผมได้ save จุดสีม่วงนะครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นดานสีม่วงไปแล้วนะ เย่อ้าวฮือผมก็ตกนะครับแต่นี้นะมัน ยังเวลาเยอะแล้วก็ ผม save ไว้แล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่ไปไปไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ เราต้องมาตรงข้างๆเนี่ยทุกคนมันก็มีเลเซอร์อยู่นะครับเป็นเลเซอร์แผ่นใหญ่นะ ก็มาดาสีเขียวสีเขียวอ่อนนะ ก็ save ไว้นะครับ มันเป็นพื้นสไลด์อีกแล้วนะครับ อุ้ย เกือบไปแล้ว อีกสามนาทีนะทุกคน อีกสามนาทีจะหมดเวลานะครับผมต้องเข้าเส้นชัยให้ได้นะทุกคน อ่ะ โดนอะไรนี่ ผมโดนอะไรแล้วก็มาไกลมากแล้วนะครับ อีกสามนาทีเองนะครับ สามนาทีครึ่งนะแต่ดีนะมันมันยังไม่คูณสองเวลานะ งงว่าผมโดนอะไรนะครับ เบลอ โอ้เราห้ามโดนเลยนะครับ โอเคนะครับ ปุ๊บอ่ะ พอได้พอได้ ฮุบฮุบ ตอนนี้ผมถึงครึ่งทางแล้วนะตอนนี้ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ เราจะต้องไม่ตายนะทุกคน เราจะต้องผ่านมันไปได้นะครับ Boyfriend ต้องทำให้ได้ ตายครับ ดีนะครับเกมดีนะครับ มันคูณสองเวลาแล้วทุกคน มันจะเร็วมากขึ้น ไม่ไม่จริง ผมต้องไปให้ทันนะครับ ต้องใช้แรงที่ผมมี ไปให้ได้นะครับ เบคอนสองคนนั้นเขาไปได้แล้วทุกคน ไม่เราจะแพ้เบคอนไม่ได้นะเพื่อน เออจับ เพื่อนๆไม่ ไม่ผมใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอีกหนึ่งนาที เออ หนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งไม่ไม่ ผมต้องนอนผมต้องนอนคุณสามเวลาทุกคนมา อืมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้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 เย้ เย้ผมมาทันทุกคนดีนะ คูณสี่เวลาเพื่อนๆมาเร็วมาเร็วมา ว้ายดีนะผมทันนะทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆครับดีนะผมมาถึงเส้นชัยแล้ววะโอเค ไปด่านต่อไปนะครับเป็นด่านสีน้ำเงินอีกแล้วแต่ว่า เปลี่ยน obby นะครับ ฮึบอึดจะ เมื่อกี้เกือบไปแล้วทุกคน โอ้โหผมตกตายนะครับ ตกตุยนะอืม ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ฮึบจ้ะฮึบจ้ะฮึบ ผมรู้สึกว่ามันเสียวยังไงไม่รู้นะครับ รู้สึกเสียวมากเลย ตอนนี้เราใกล้จะเข้าสู่ด่านสีเขียวแล้วนะ แล้วเราก็ save ได้นะครับโอเค save ได้ห้าบาทนะ ห้าบาทซึ่งถือว่าน้อยมากมากครับมันหมุนหรือเปล่าไม่หมุนนะ อันนี้มันโดนแล้วมันตายแน่นอนครับ อุ้ยเหมือนวิ่งเร็วขึ้นนะคนไม่รู้เหมือนกันนะครับหรือผมคิดไปเอง ฮึบเอาเฮ้ยเกือบโดนเลเซอร์ไปแล้วนะครับ นี่มันแบบกลางกระบาดนะครับอันนี้เป็นกรง ตรงอุ้ยเข้าสู่ด่านสีเหลืองครับ มีดาวเต็มไปหมดแล้วผมก็เกือบโดนเลเซอร์ ซึ่งเราต้องระวังมากๆนะฮะ สีเหลืองกับสีเหลืองเนี่ยมันจะกลมกลืนกันมากๆนะครับ โอเคนะครับดีนะ เราจะท่องผ่านไปให้ได้นะครับ ฮึบ อ่ะ เย่เข้าสู่ด่านสีเขียว เข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ ฮึบ ตรงนี้มันคืออะไรนะทุกคน มันคืออะไรนี่ เป็นวงกลมสีแดงผมว่าห้ามโดนแน่เลย ผมไม่โดนดีกว่านะครับ ใครส่งรูปมาไม่เอานะครับ ผมใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วทุกคนอีกสามนาทีนะ ผมว่าผมทันแน่ๆนะครับ แต่ แต่อย่าคูณสองเวลาก็พอนะครับ คูณสองเวลาจนได้นะครับ เข้าสู่ด่านสีชมพูโอเค ดีนะเพิ่ง เพิ่ง save เนี่ย ข้างหน้าคือเส้นชัยนะทุกคน ไม่ไม่ไม่ผมต้องไปให้ได้ ต้องไปให้ทันนะ ใกล้จะถึงแล้วครับทุกคน โอ้ยนิดเดียว แค่ปลายเท้า ผมว่ามาถึงจนได้นะครับ โอ้ my god ตอนนี้ผมมีเงินสามร้อยเก้าสิบสามแล้วครับ โอ้โหถึงถือว่าเป็นเกมที่ สนุกสุดยอดไปเลยนะครับ สามารถคลายเครียดได้นะครับ แต่สำหรับคนที่แบบ อืม ไม่ค่อยชอบสาย obby นะอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมว่าก็พอใช้ได้นะครับ พอเล่นได้นะ เรือตกเลย พอเล่นได้นะคนแล้วก็ อ่า สนุกใช้ได้นะครับ อืม มีความแบบต้องแข่งกันนะอ่าอีกแค่หนึ่งนาทีก็จะหมดเวลาแล้วครับ เพื่อนๆนะครับ มาเร็วๆ ฮะทำไมคนนั้นเขาว่ามาได้คุณผู้หญิงคนนั้นอะ แฮกเกอร์ปะเนี่ย เอ้า อ๋อเขา save ไปเขา save ไป นู้นแฮกเกอร์นะครับ <laughs> ตกใจหมดเลยครับ คุณผู้หญิงไปตรงนั้นทำไมทีมเกมเมอร์ เย่มาแล้วครับ โอ้โห ผู้หญิง ผู้หญิงผม ผมชมพูคือแบบเยอะมากคนไม่รู้ว่าจะชอบอะไรขนาดนั้นนะครับ อุ้ย นี่เป็นด่านคริสต์มาสนะ เป็นโดนัทแบบ คริสต์มาสนะครับธีมคริสต์มาสนะ โอ้ สามารถเล่นได้นะครับ สนุกนะครับ สนุกมากนะครับ แล้วก็ อืม สนุกนะเออสามารถคลายเครียดได้นะครับ แต่มันก็สามารถทำให้หัวร้อนได้เหมือนกันนะ อืม ครับ ถ้าเล่นแล้วตกบ่อยๆนะ โอเค มันก็สามารถทำให้หัวร้อนได้นะครับ อืม แต่ถ้าเล่นเก่งนะครับ มันก็ชิวๆนะคนสำหรับผมนะครับผม ว่าชิวๆนะ แต่ถ้าด่านไหนมันยากเลยผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะทุกคน โอเคนะครับ อุ๊บจ้ะ นี่เป็นด่านสีเขียวเข้มแล้วนะ ฮึบเราต้องผ่านไปให้ได้นะครับถึงมันจะยากสักเท่าไหร่ ผมก็ไม่เคยยอมแพ้นะครับ อุ้ย ตรงนี้เป็นน้ำน้ำเรืองแสงครับ โอเค เข้าสู่ด่านสีขาวนะทุกคน สีขาวเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบ เป็นสีที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่มันก็เหมาะกับ แต่มันก็ เป็นสีบ่งบอกแห่งความบริสุทธิ์นะครับ อ่ะ ฮุบตรงเลเซอร์นี่แหละ โอเค ฮุบตรงนี้นั่นแหละที่ผมไม่ค่อยชอบนะทุกคน มันไม่บอกอะไรเลยมันเป็นเนินขึ้นไปอ่ะ เดินขึ้นไปแล้วพอไปเดินอย่างเนี้ย ก็ตายนะครับดึบ แล้วมันก็แผ่นใหญ่มากนะทุกคน ตรงนี้เป็นเนินลงนะครับ เนินลงนี่แหละผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โอเคแต่ว่า ก็พามันไปได้นะครับ ผมไม่เคยยอมแพ้ตรงนี้มันเหมือนซี่โครงครับซี่โครงรังนะ ว้ายเกือบตกแล้ว ถ้าตกนี่คือต้องไปเริ่มใหม่แล้วผมมาไกลแล้วนะโอเค เข้าสู่ด่านสีชมพูข้างหน้าคือเส้นชัยอ๋อยังยังไม่ถึงเส้นชัยต้องไปด่านสีเขียวก่อนครับ ไปด่านสีเขียวแล้วก็ แล้วก็ชนะด่านสีเขียวนะครับตอนนี้เหลืออีกเวลาอีกแค่ สองนาทีเท่านั้นนะครับผมต้อง ต้องผ่านนะครับ เรายังไม่ถึงด่านสีเขียวเลยนะครับ ว่าผมจะผ่านไหมเนี่ยคุณทินเกมเมอร์กำลังมาหาผม ทินเกมเมอร์เองจะมาหาฉันทำไม เข้าสู่ด่านสีเขียวนะครับผมต้องรีบแล้วทุกคนอีกแค่หนึ่งนาทีครึ่งเองอะ อันนี้มันคูณสองเวลาแล้วด้วยอะ จะคูณสามไหมเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ตรงข้างหน้านี่มันคือ กวางเรนเดียร์นะครับ ใกล้ถึงแล้วจึ๊บ yes ถึงจนได้นะครับโอเค โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะน้องเฮ้ยเกือบหมดเวลาฮะทุกคน อ้าวแล้วเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย อ้าวนี่ไงทุนทีนเกมเมอร์สวัสดีสวัสดีเพื่อน สวัสดีทีนเกมเมอร์ เดี๋ยวอีกสาม ยี่สิบกว่านาทีนะทุกคน มาเร็วๆนะ แต่ผมว่าไม่ทันแหละ อืมคุณสวยจังเลยว้าวคุณสวยจังเลยโอ้คุณมีอะไรข้างหลังด้วย shop เหรอหนึ่งหัวปิด shop นี่ไงโอเคปิด shop นะ เป็นด่านสี เหมือนจะเป็นสีเนื้อนะสีเนื้อหรือไม่ก็สีเหลืองอ่อน แต่ผมว่าน่าจะสีเนื้อแหละทุกคน ด่านสุดท้ายนะครับผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ฮึบจ้ะฮึบจ้ะเฮ้ยปูปู ฮึบอ่ะ หรือไม่ถ้ามีเวลามากนะครับก็ สองด่านก็จบนะครับ ถ้ามีเวลาน้อยก็ หนึ่งด่านก็จบแล้วผมก็ตายนะครับโอเคแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ แล้วไม่เป็นไรยังไปไกลไม่มากนะครับแต่ว่าไอ้ตรงโดนัทรูรูเนี่ยมัน ทำให้ผมหัวร้อนนะเพราะมันยากอยู่นะครับสำหรับผมนะ ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อย เออ ถูกกับไอ อะไรที่เป็นรูๆสักหน่อยนะครับ ไม่ค่อยถูกกับอะไรที่มันรูๆนะครับ ผมไม่ชอบรูนะครับน่าเกลียดนะ ตอนนี้มันก็เข้าสู่ด่านสีเหลือง นี่คือเรืองแสงนะครับ ฮึบอุ้ยเกือบไปแล้วยึบ ฮึบอ่าโอเคครับ ผ่านมาอย่างได้ง่าย ง่ายดายครับ ตอนนี้เข้าสู่ด่านสีเขียวอ่อนอีกแล้วนะครับ เรามาทางไหนต่อ มาตรงนี้นะครับ นี่มันคือด่านเดิมชัดๆเลยนี่ โอ้ my god ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับทุกคน อุ้ย เนี่ยมันเหมือนขยับนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฮึบปูดเกือบไปแล้วนะ เกือบไปแล้วนะทุกคน ฮึบอึบอ่ะ ฮึบอ่ะ เฮ้ยอุ้ยทุกคน โอ้ ผ่านด่านสีเทาก็จะ ไปเส้นชัยแล้วนะคลิปนี้ผมจะ ไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไม่ได้แบบไม่ได้เครียดอะไรนะ แต่ว่า ไม่ได้ง่วงนะครับ เพราะว่า แต่ว่าผมกำลังมีสมาธิกับการเล่นออบบี้อยู่นะครับ เดี๋ยวมันตกนะทุกคน ถ้าพูดมากแล้วไม่มีไม่มีสมาธิเนี่ยมันจะ แพ้แล้วก็ตกได้นะ ปึ๊บ อาจจะไม่พูดมากสักเท่าไหร่นะ แต่ก็พูดแหละ โอเค มาผมถึงแชร์ละ ตอนนี้ผมมีเงินห้าร้อยเก้าสิบห้าแล้วนะ ซึ่งถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ โอเค อีกหนึ่งตาครับ อีกหนึ่งตาแล้วกันนะทุกคน หนึ่งตาแล้วกันครับ เพื่อคนดูนะครับ เพื่อใครแบบ อยากดูเยอะๆนะครับ อยากดูแบบ หลายนาทีนะครับ ก็จะจัดให้นะครับ เออเดี๋ยวผมขอขึ้นข้างบนก่อนนะ ขอปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน อ๋อ ตอนนี้ผมกำลังปิด อันนี้นะ เอาคนเข้าไปกันหมดแล้วเหรอ เอายังนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคแป๊บนึงนะทุกคน ก็มาแล้วนะครับทุกคน อีกหนึ่งนาทีครึ่งนะ ก็จะ เออ ก็จะเปลี่ยนด่านแล้ว เกมนี้ผมว่าสนุกอยู่นะ สนุกใช้ได้นะ อืม พอ คลายเครียดได้แล้วทุกคน โอเค ครับ เพื่อนเร็วๆนะ คนที่ผมว่าพวกที่อยู่ตรงด่านแรกอยู่น่าจะไม่ทันนะครับ อูสี่นาทีแล้วนะผมมันมันมืดไปหน่อย ปรับแสงครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ อีกด่าน อีกด่านนึงก็จะจบคลิปนะครับ เพราะว่ายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะทุกคน ฮึบโอ้โห ตรงนี้ยากนะ นี่ผมว่ายากอยู่ครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็สามารถผ่านมาได้นะครับ ตรงนี้เป็นเลเซอร์ที่แผ่นใหญ่แล้วก็แผ่นแผ่นยาวนะครับ อุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นสไลด์นะ แผ่นสไลด์ผมชอบ มาด่านสีชมพูเป็นด่าน candy โอ้โห มีขนมหวานเต็มไปเลย ขนมหวานเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ต้องกระโดด เหยียบขนมหวาน อันใหญ่พวกนี้ไปนะครับ ก็เข้าสู่ด่านสีเหลืองแล้วผมก็ตกนะครับ ยี่ เยี่ยมยอดอ้าวอ้าวดีนะผม save ไว้ ด่านสีเหลืองไว้แล้วครับนี่นะเกมนี้มันดีมากครับ อะเฮ้อ ผมไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบ เป็นเลเซอร์ลอยอยู่นะครับ มัน ทำให้เราตกได้เนี่ยมันอย่างเงี้ย เราต้องไปตั้งหลักครับ แล้วก็กระโดดฟุบโอ้โหได้แล้ว ตั้งหลัก ตั้งหลัก แล้วก็ปุ๊บโอเคนะมันจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้น อีกสองด่านแล้วก็จะไปถึงเส้นชัยนะครับ ผมงงว่าทำไมเบคอนคนนั้นเขาถึงไปเร็วจัง เขาโปรเปล่านี่คนโปรปะ ไม่รู้เหมือนกันเขาไป คนแรกทุกทุก ทุกรอบเลยนะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาไปคนแรกทุกรอบเลย ไม่รู้เขาใช้วาร์ปหรือเปล่านะ แล้วผมก็กำลังจะถึงเส้นชัยคนที่สองครับ ฮึบอีกสามนาที นะครับสิบสามนาที เอ้ยไม่ใช่สามนาทีนะครับ แล้วก็เข้าสู่ด่านที่ ด่านขนมอีกแล้วนะครับ ผมย้อนกลับมาปะเนี่ย ย้อนกลับปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับ เกณฑ์คนข้างหน้าคือเส้นชัยครับ ข้างหน้าคือเส้นชัยนะครับ กระโดดย่ำ ขนมหวานพวกนี้ไป แล้วเราก็จะพบกับเส้นชัยนะครับ เย่มาคน มาที่เส้นชัยแล้วนะครับโอเคก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กับ Boyfriend นะครับ ก็รอติดตาม อี พี สามด้วยนะครับ บ๊ายบายสำหรับ อี พี สองนี่ก็ พอไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย